เกมอะไรเหรอเกม Resident Evil Revelation ครับผม ฝันดีแล้วพี่ฝันดีครับพี่ฝันดีครับน้อง What the fuck บูมบูมบูม <laughs> มันเพลงแล้วบูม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 อะไรนะอันนั้นในเพลงอะไรจำชื่อเพลงไม่ได้ ถือลูกซองแล้วกันherb ดีมาก ขอบคุณครับอ๋อ Titan Key ตรงนี้ใช่ไหม ไปเพราะเราไปทางนู้นไม่ได้ไงทางนู้นมันเป็นของจิวเขาใช่ไหมนี่ไงทางไป
So Veltro wants to unleash this virus on the world.
นะฮะ โชโวทอนจะปล่อยไวรัสเข้าโลกโอ้โห
But it's already infected the ship.
บอท มึงคืออะไรมึงคือกำใช่ไหมกำก็เบลเลอร์เลยถอย กำก็เบลเลอร์เลยเฮ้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 ยนั่นไง กำก็เบลเลอร์เลยเย็ดเคสแกนไป24 101ครบเจ้ได้ herb มา1ชิ้นดีมาก reload ก่อน แชะเก็บกระสุนปืนพกง่า ไปต่อ ภาพสวยนะใช่ครับภาพสวยดีครับเกมนี้โอ้โอ้ตายแล้ว โอ้จะไม่น่าเลยเฮ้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 ยมึงถอยมึงถอยไป มึงถอยไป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 เฮ้ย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 ระเบิด โอเคโอเค เนี่ยเราขาดไอ้เนี่ยไอ้ระเบิดตัวเนี่ยไม่อยากยุ่งกับมัน แต่ย่อไปเกมนี้ตัวเราก็บางเลยเนี่ยเราโดนทีมสองสามทีก็จะตายเอาเนี่ยจริงๆตันดิเออตายดีมาก กระสุนปืนแย่งเกลี้ยงอ่ะเกลี้ยงอ่ะงานนี้กระสุนปืนพี่บอกไว้ก่อน เกลี้ยงแน่นอนงานนี้ สแกนกำบายนี่29ได้เยอะดีนี่ โอ้สวัสดีครับสแกนเลย โอ้สวัสดีครับสแกนเลย <laughs> มึงเยอะไปไหมเนี่ยดูดิ โอ้โห เยอะไปป่ะ เยอะไปป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเออถอยมาล่อมา เจสสิก้าช่วยด้วยเจสสิก้าครับยิงหน่อยครับเจสสิก้าครับรู้ว่าปืนมึงอันมึงยิงได้เรื่อยๆเออดีมาก ช่วยบ้างปะเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย <laughs> ช่วยอะไรบ้างปะเนี่ยถามจริง AI เนี่ยไม่เคยช่วยอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อนแทนกัน ammo อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้วพี่เกดไอ้นี่จังเลยอ่ะไอ้นี่มันตีแรงอ่ะพี่ว่า มันมาแล้วพี่มันมาแล้วยิงสิครับ เจสสิก้าครับยิงครับยิงครับเจสสิก้าครับยิงครับเออนั่นแหละครับโอ้ยโดนกูจนได้ เฮ้ยพอแล้วมึงใกล้ไปแล้ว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 เฮ้ยหลบ หลบได้ไงวะ เฮ้ยหลบไม่ได้ มีดฟันก็ได้มา ด้วยมีดเล่มนี้แหละข้าจะสู้เจ้าเอง เจสสิก้าครับช่วยกูบ้างครับเออ สแกนเอาสแกนไม่ได้ อ่ะฮะ What ยิงงี้บ้างดิไอ้เจสสิก้าแม่งยิงให้หน่อยดิ สอง ยิงมันสิครับโอ้กระสุนปืนกูหมดแล้วครับเจสสิก้าครับ ยิงสิครับ ขอร้องละครับ ยิงให้กูหน่อยเถอะครับนั่นแหละครับดีมากครับ นั่นแหละครับ โอ้ย โอ้ย โคตรจะไม่ช่วยอะไรกูเลย กระสุนปืนพี่หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเหลือแต่ปืนพกอะตอนเนี้ย สแกนเลยได้ไหมสแกนได้ด้วยดีมาก ขอกระสุนปืนบ้างเหอะระเบิดอ๋อโอเคก็ยังดี <laughs> ไม่ช่วยเลยเลยอะ ต้องยิงที่หน้ามันครับพอช่วยได้โอเคครับผมพยายามยิงหน้าให้ครับผม <gasps> มันไม่มีหน้าเนี่ยมันไม่มีหน้า อุ้ยเกือบ ไม่กลัวระเบิดนี่มันน่ากลัวมันน่ารำคาญอะไอ้พวกระเบิดเนี่ยไม่ชอบเลยไม่อยากตีมันนะเข้าใจไหม เอ้านี่มันจิวอยู่นี่ใช่จำได้จิว จิวครับ ลงลิฟต์ได้ไหมหรือว่าต้องไปนี่ก่อน เดี๋ยวนะนี่มันที่เดิมใช่ไหมวนที่เดิมนี่ที่เราเดินอ้อมตั้งไกลนั้นสรุปไม่ใช่ทางนี้แหละกลับมา ลงไปหาจิวครับ ตามสูตรเนี่ยตามสูตรใช่ไหม จิวอันนี้กุญแจใส่แล้วดึงคันโยก ไป สุดยอด เรื่องเปลี่ยนภาษา <laughs> ครับผม สแกนแล้วได้อะไรได้ herb ครับผมต้องสแกนแล้วจะเอา herb มาได้ จิวบอกโอ้ชิบหายโอ้ บ้าเอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ ช่วยกูหน่อยว่ายน้ำไม่เป็นนะ จะช่วยเดี๋ยวช่วยเองอ๋อ มึงยอมแพ้ปาร์เกอร์ต้องมีทางไปต้องมีทางเสมอ อ๋อโอเค ภาค5มีคริสใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอใช่ฮะใช่เพราะวันนี้มันเป็นภาคนี้อะไรนะเหมือนกับ ย้อนเรื่องราวใช่ไหม จริงคริสยังไม่กล้ามใหญ่เท่าภาค5เลยยังพอกับกล้ามปกติอยู่นะพี่ว่าเนี่ยไอ้ภาค5นี่แม่งโคตรใหญ่เลยพี่ว่า
Gonna owe me a
ล้าง ตูดยังไงวะอะไรเงี้ย
his ass.
ประตูล็อก เหมือนเดิม ล็อกทุกทาง มึงล็อกดีไปไหนเนี่ยฮะ ภาพโคตรเหมือนจริงใช่ฮะสุดยอดเกมประเภทนี้เขาเจ๋งอยู่แล้วด้านนี้ มากันต่อเฮ้ย จิว จิวอยู่ไหน แฟนเขาไม่ใช่ แต่ว่าคริสกับจิวก็แบบมี something แข่งหากันใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนลีออนกับเอดาเงี้ย something something ตลอด
Attention! Engine trouble found.
อ่าฮะ engine โอ้โห
Immediately.
โอ้โหมึงยืนกันมันเลยนะพวกมึงเนี่ย เฮ้ยจะมาหากูปะเนี่ย ดึงไม่ได้ เดี๋ยว เปิดปุ๊บกูปาระเบิดเดี๋ยวเปิดปุ๊บเปิดมาปุ๊บ เอาไป <laughs> โดนดิ นั่นแหละไม่โดนมันอ่ะโอ้ ยิงมันสิครับยิงมันสิครับ ยิงมันสิครับ ยิงมันสิครับไอ้ระเบิดตัวดีเลย ลุกสิจะทำไมล่ะ พี่คริสนี่แหละก็แหมเขาอ่อนยังไม่บอก โอเค ต้องลงน้ำใช่ไหมคราวนี้โอเครีบลงไปช่วยจิวไงจิวกำลังจะจมน้ำ เดี๋ยวพี่หลงทางแน่นอนงานนี้ ไม่โดนไอเนี่ยแม่งกาก ตายยัง ตายสิเฮ้ย เอ้าโอ้โหโอเคสแกนตอนที่มันตายไม่ได้ต้องรอให้มันตายเสร็จก่อนค่อยสแกนด้วยนะแหมเกม สวัสดีครับโอ้โหมาเยอะเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยจะเด้งกลับมาดิวะ ระเบิดแม่งเด้งกลับมาด้วยเย็ดเคสแกนก่อนสแกน complete ได้แค่ 1% เองเย็ดเคโคตรน้อยพวกนี้ สแกนบ่อยแล้วมันได้น้อยสินะ โหตูดตูด ตูด ตูด <laughs> ใครยิงตูดกูอะไรเงี้ย เรียบร้อยสแกนก่อน สแกนก่อนสแกนทะลุกำแพงแม่ด้วยนะแหมเครื่องนี้ช่วยได้เยอะเลยเฮ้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 ยโอ้โดนแล้ว เจสสิก้าครับช่วยกูบ้างครับ โอ้โหมากันเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากันเยอะโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอย ถอย โอ้ยหลบหลบได้ไงวะกูหลบได้ไงเนี่ยระเบิดไป โดนอ้อ อ้ออ้ออ้อไม่โดนด้วยเย็ดเข้ ฮะ คนดวงดีเว้ยเป็นไง คิดสมหูฟังเพลงอยู่ <laughs> ครับผม สแกนก่อน เปอร์เซ็นต์2% นิดนึงก็เอาจังหวะนี้ใช้หมด อีกวนมูฟอีกแล้วเก็บกระสุน herb อ้อดีมากกระสุนเอ้ยมันได้อย่างนี้ดีวะแหม โอ้กระสุนแม่งวางเพียบเลย เคกระสุนหายไปตั้งเยอะหายไปตั้งนานในสุดก็มาจนได้ reload ก่อนอย่าพึ่ง โอ้ยทำไมกระสุนปืนมันน้อยจัง มาเฟียไม่กลัวกูมาเยอะ โอ้โหเอาไปก่อนเลยไอเนี่ยตัวดีเลย อ๋อนั่นไง ที่บอกว่าไม่ชอบตัวระเบิดพวกนี้แหละ รำคาญมัน ยิงหน้ายิงหน้า ยิงหน้าได้ยิงหน้าได้โอเค thank you น้องช่วยได้เยอะเลยยิงหน้าไอตัวเนี้ยดีมาก 11% ก็เอาจังหวะนี้เอาหมด ว่าพี่ถือปืนกลว่ามันเลย stun ง่ายขึ้นจะว่าไป stun ง่ายขึ้นเพราะปืนกลป่ะ โอ้โหหลบ ระเบิดกูเสือกหมดอีกชิบหาย หลบครับไม่ได้กินครับ สาดด้วยปืนกลครับเร็วครับ reload ครับหลบครับโอ้โหไม่ได้กินครับ ยิงครับยิงครับดีมากสแกนกรรมต่อครับทีนี้ ตายหมดยังตายหมดแล้ว จิวใจเย็นจิวขอสแกนกรรมก่อนอย่าพึ่งสแกนกรรมก่อนดีมากสแกนไป ดีมาก ห้องนี้อ่ะเพราะมันเป็นอะไรนะเป็นเป้าหมายเราใช่ไหม ไม่ต้องไปห้องอื่นแล้วห้องนี้แหละ เร็วเข้า engine room อยู่นั่นเรียบร้อย เปิด เอาไหนว่าล็อกไม่ใช่เหรอ เอ้าไหนว่าล็อก ไม่เห็นล็อกเลย what ที่มีใครให้ช็อตมาเหรอ ครับไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ขอโทษขอโทษกำลังยิงอยู่
Nobody home.
Where'd you go?
ไปไหนกันนะเธอ จิว
Jill.
อ่าฮะ เอ้าจิวหายไปอีกแล้วสรุป เกมนี้มันจะเจอกันไหมเนี่ยถามจริงเหรอแบบหายไปหายมาตลอดเลยไม่เคยเจอกันเลย <laughs> อะไรวะ จบใช่ไหม S R Result S โอ้โหได้ไงได้ S แบบเหนืออะไรเงี้ยเออ น้องโชตัดถามพี่จะจบเลยเหรอครับไม่แน่ผมอาจจะสัก3 ทุ่มเดี๋ยวพี่คงจะเลิกแล้วแหละครับอาจจะ2 ทุ่มครึ่งก็คงเลิกเลยมั้งถ้าเกิดน้องอยากให้เลิกนะ แต่ถ้าน้องยังกดของขวัญให้ก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆเอออย่างนี้ดีกว่า save แน่นอน นะครับผมเมื่อกี้มีใครให้ของขวัญอะไรป่ะพี่ไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กด save ไปพี่ขอไปดูนิดนึง ขอเลื่อนดูนิดนึง แต่ว่ามันพลาดไม่ได้ ไม่มีเนาะโอเค โอเคไม่มีฮะ อินดี้ นะครับขอบคุณมากครับผมน้องสำหรับของขวัญแล้วก็ดอกไม้ครับผมขอบคุณมากๆครับอย่าลืมครับถ้าเกิดอยากให้เล่นเกมใหม่ๆเลยสามารถบอกได้แล้วก็ส่งของขวัญให้เดี๋ยวพี่จะเอาที่ได้จากของขวัญเนี่ยไปซื้อเกมมาเล่นครับผมนะ อยากดูเกมอะไรบอกได้เลยจริงๆบอกได้แล้วกดของขวัญมาซื้อแน่นอนซื้อให้เล่นแน่นอน น้องเซราวี่กดไลค์ให้อีกแล้วของกระผมสุดยอด กดไลค์อีกแล้ว ยกนิ้วให้เลยรักที่สุดจุบุจุบุโป้ยโป้ย อ๋อนี่คือจิวว่าทำไงถึงรอดใช่ไหมโอเค เฮ้ย คือไม่เคยได้เจอเลยจังหวะนี้ อะฮืออะโฮ อะฮืออะโฮอย่างเงี้ย อะฮืออะโฮ ว่ายน้ำจริงปะ ว่ายน้ำปะ ไม่เพราะเล่นเป็นจิวแล้วไงจริงว่ายน้ำจริงเลยเฮ้ยชุบ สวิม อ๋อ ทะลุลูกกรงเลยทีเดียว ว่ายไปไหนอะ ไม่ใช่มั้ง ทางนี้ป่ะอันนี้ก็ประตูล็อก มันล็อกอะ The door is closed ใช่ไหม น่าจะต้องว่ายขึ้น นี่ไง ต้องหาทางเปิดประตูเปิดมัน เปิดไงอะเดี๋ยวนะ ต้องหาทางเปิดมันใช่ไหม เดี๋ยวบอกว่ามีศัตรูมาด้วยอะไม่หานะ โอเคก็เลี้ยวนี่เลี้ยวนั่น ดำลงข้างล่าง เดี๋ยวนะ เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไปโอ้ โอ้พี่เป้ เอาไปแต่ว่าพอมันแบบอะไรนะ PIPE อะไรเงี้ยพี่เป้ พี่เป้หน่อยเร็ว เฮ้ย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 เนี่ยมันไม่ใช่ W เนต้าเอาปัดหักอีกอ้าวชิบหายแล้ว โอ้ เกือบเปิดแล้วเกือบเปิดได้แล้ว เดี๋ยวมันต้องหายใจก่อนปะ โอเค ต้องหาพี่เป้ใช่พี่เป้โอเคพี่เป้พี่เป้เนี่ยพี่เป้ ไอ้ปักเกอร์ครับมึงช่วยอะไรกูบ้างปะครับเนี่ย เห็นมึงว่ายตามกูตลอดเลย ไหนวะไหนวะอ้าวนี่ไงพี่เป้เอามา ไปคืนไปงัดต่อ เราก็ว่ายน้ำดำได้นานดีเนาะจิวเก่งเหลือเกิน เปิดได้แล้วเยี่ยมแค่นี้เหรอ คือมันดูน่ากลัวนะเฮ้ยจะจมน้ำตายแต่จริงก็เปิดแค่นี้ก็ได้แล้ว พี่เป้ อาจจะเต้นออนไลน์ได้เปล่าภาค2มันออนไม่มีคนเล่นแล้วมั้งพี่ว่ามันไปเล่นภาค3หมดแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมน้อง Uncharted 2คงไม่มีใครเล่นละพี่ว่าป่านนี้คงเล่นภาค3หมดแล้วล่ะ มันก็อย่างที่ว่าเดี๋ยว Uncharted 2เล่นเนื้อเรื่องแล้วกัน มีปัญหานะจิว
Close for comfort.
ก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่เรียบร้อย อ่ะลุยกันต่อเย้เป็นจิวอีกครั้ง ammo เดี๋ยวนะมันต้องมีของสินั่นไงโห มันอยู่ตามพื้นยังเก็บ <laughs> มันคงไม่เห็น <laughs> ต้องเอานี่สแกนเอาเย็ดเคเอามากระสุนไรเฟิลอีกแล้วเว้ยเรากระสุนไรเฟิลอะไรมันไม่มีไม่เหรอ โอ้ยตาย นี่ก็อะไร อ๋อ shotgun ammo case อ๋อดีมาก shotgun กระสุนเยอะๆดีมาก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  แต่ไรเฟิลยังไม่ได้ไรเฟิลน่าจะได้ chapter เนี่ยพี่ว่าไรเฟิลอ่ะ เพราะว่ามันให้มันเรื่อยๆไงทุก chapter ไงจริงไหม
It's still filling up.
มันยังเพิ่มน้ำยังไหลขึ้นมาอีก
We can bring down a bulkhead in the control.
อ่าฮะ close the bulkhead bulkhead ตรงไหนวะ เห็นเป้าหมายแล้วนั่นไงตรงนู้นใช่ไหม ไอ้ข้างบนนี้ขึ้นไปเอายังไงวะเฮ้ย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  อย่า ปาร์เกอร์ครับช่วยกูด้วยครับปาร์เกอร์ครับปาร์เกอร์ครับปาร์เกอร์ครับมึงช่วยกูสิครับปาร์เกอร์ครับมึงช่วยกูสิครับแหม โอ้ยนี่ก็ตายแล้ว อยู่ไหนละอยู่ไหนละ ออกมาครับออกมาครับกำออกมาครับกำ นั่นไงนั่นไง นี่ยิงไม่ทันเหรอแบบมันขึ้นมาแป๊บเดียวเองอะ ยิงลงน้ำก็ไม่ได้ด้วยเอาไปไหนละ นั่นไงนั่นไง นั่นแหละแหม สแกนก่อน complete ได้ herb 1ชิ้นนี่เห็นไหม complete จะได้ herb 1ชิ้นครับน้อง ต้องสแกนบ่อยๆโอเค เสร็จแล้วเราก็ไปต่อ ตรงไหนวะ ต้องขึ้นป่ะต้อง เฮ้ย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  เอาตายด้วยเย็ดเก้ยิงพร้อมกัน2ตัวสุดยอดโคตรเท่เลยเรา2ตัวตายพร้อมกันเลยเย็ดเก้ แม่นมะแม่นแม่นแบบว่าช่วยไม่ได้แม่น นี่เป็นไงแม่นตายพร้อมกัน2ตัว ตายปะวะหรือยังไม่ตายวะ ตายแล้วดีมาก เฮ้ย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 เดี๋ยวตกใจ สแกนกรรมก่อนเอา สแกนกรรมมันก็ว่าอยู่ที่นี่เนาะ คือมันยิงลงน้ำไม่ได้ใช่ปะ สแกนเข้าไป มันยิงไม่เข้ามันต้องให้มันขึ้นมาหาเราถึงจะยิงมันได้อะไรเงี้ย เนี่ย ต้องลงไปแล้วก็ขึ้นมาอ้าวมึงช่วยกูก่อนสิครับเออนั่นแหละ ตายยังตายแล้วไปเถอะ ไปเถอะอย่างนี้ไม่แม่งก็ไม่จบอ่ะยิงทั้งวันก็ไม่จบอ่ะ อ่าฮะอ๋อ ไว้กล่องของ เย่เย่กระสุนลูกซองกระสุนปืนกลเย่ ต้องการอยู่พอดี เปิดอ๋อแปลว่าตรงนี้ถูกแล้ว มาถูกทางแล้ว
The power's back.
พี่ออน กี่โมงครับประมาณนี้ครับประมาณ6
We can use it.
โมง5 โมง6 โมงนี่แหละครับทุ่มหนึ่งอะไรไปเรื่อยๆสวัสดีครับ ShopperKung สวัสดีครับผม น้องทายซ่าซ่าใช่ไหมอ่ะ เรียบร้อยปิดแล้ว
All right. That should hold us for now.
ดีมากคงหยุดได้สักพักแหละ
I'll check the control system.
เดี๋ยวจะเช็คระบบควบคุมนะ จิ้ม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 เช็คเฟซด้วยนี่ status ออกแน่นอน เพราะอ่ะ ตืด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  อะไรอะ
Damn it, I don't have a signal.
บ่าเอ้ยไม่มีสัญญาณเลยอะ
Maybe the antenna array is out.
เหมือนกับว่าอะไรนะเสาอากาศจะเสียอะไร
It's on the observation deck.
เงี้ย ฮะต้องไปซ่อมที่
Maybe we can fix it.
observation deck
I'm sure the view is nice.
วิวคงสวยน่าดู
Let's move.
ก็ดีไปกันเถอะ อ๋อคือจิวก็ออกมาก่อนคริสใช่ไหมเสร็จแล้วจิวก็ขึ้นไปข้างบนเพื่อซ่อมไอ้ตัวไอ้อะไรนะไอ้
The observation.
อันเนี้ย
We can climb up there from the hall.
ต้องปีนขึ้นไปจากหอข้างบนอ๋อ กลับขึ้นไปอีกใช่ไหมคือมันวิ่งสวนกันอะคืออะไรนะพอจิววิ่งขึ้นไปเสร็จคริสก็วิ่งลงมาเขาจะมันเลยสวนกันอะอะไรเงี้ยบางที ตลกดีเนาะเกม เอาอะไรไม่ได้เพิ่มโอเค ตามนี่แหละไป ไปครับปาร์เกอร์ครับ มีของด้วยแถวนี้ใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย มันมีจุดเหลืองๆมันมีของไหมอะแถวนี้นั่นไง น่าหา rifle ammo โอ้ ให้มาทำไมว่า rifle ammo พี่เพลงบูมบูมอ่ะเพลงชื่อ Firework เหรอ อ๋อโอเคโอเคที่พูดใช่ไหมไอ้บูม บูม บูมเลย
We can stop it. Water still.
เพลงดุนแห่งเพลิง
It's okay. The bulkhead is closed. We just have to wait.
โอ้โห เดี๋ยวมัวแต่อ่านคอมเมนต์อย่าพึ่งอย่าพึ่งคอมเมนต์มาไอ้ปาร์คเกอร์ครับมึงช่วยอะไรกูบ้างสิครับเออ ศาสตร์ครับศาสตร์เรียบร้อย สแกนครับ สแกนครับ 1% ก็เอาครับ พี่ on กี่โมงหมายถึง on กาลิกา on Garena และไลฟ์ใช่ไหมก็อย่างที่บอกคือ6 โมงเป็นต้นไปครับผม สามารถเข้ามาดูได้ครับผม ไปกันต่อคือ ที่เดิมนี่หว่าใช่ที่เดิม อ๋อเออก็จริงนะเพราะว่าตอนที่คริสมาใช่ไหมไอ้ลิฟต์มันอยู่ข้างบนใช่ไหมเพราะว่าขึ้นไปได้ยังไงใช่ไหมคือลิฟต์มันขึ้นไปได้ไงเพราะว่าเนี่ยจิวขึ้นไปเอาขึ้นไปใช่ป่ะ เดี๋ยวนั้นเรามีคีย์การ์ดว่ะเราไปเปิดตรงนู้นไม่ได้หรอวะลืมเออช่างมันเถอะ
No.
เนี่ยเออ ที่คริสมาแล้วนี่ไง
We're on the Queen Semiramis.
คริสเพิ่งมาแล้วจิวขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหน้องการ์ตูนตูนซ่านะผมให้ GG มา5ชิ้นขอบคุณครับผมสุดยอดเลยจุบุจุบุ
Okay.
ชอบเลยน้องมีน้องโจโจ้เลย
Quint learned there were two ships during his investigation.
ด้วยโอ้โหไม่ บางทีไม่ได้อ่านขออภัยน้องนะบางที
You must be on the Queen Zenobia's sister ship.
ฮะ เขาอยู่ที่ควีนโซโนเบีย ฮะ
Jill and Parker are probably being held on that ship.
จิวกับปักเกอร์อยู่ที่ นั่นด้วยแน่นอนอะไรเงี้ย
Have you been able to locate it? No.
มีข้อมูลอะไร อีกไหมไม่
But I've got my top people on it.
นะฮะ
Not much time has passed, right?
มีเวลาแล้วต้องรีบแล้ว
Correct. It's possible that up until a few hours ago, the ships were traveling together.
ถูกต้อง นะ คงได้กี่ชั่วโมงที่แล้วอะไรเงี้ยเรือกำลังเดินทาง
Search the area.
ให้ search
See what you can find.
ที่ให้หมดอ๋อเนี่ยจิวที่ก็คือไปใช่ไหมอ๋อ
Roger that.
มันย้อนเรื่องราวไปมามันงงนะพี่ว่า GG บาน ชื่อเกมนะครับเกม Resident Evil Revelation ครับผม นะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอไปแป๊บนึงพี่ขอปรับแอร์นิดนึงแอร์พี่ร้อนแล้วเกินตอนนี้ เดี๋ยวมาร้อนอ่ะตอนนี้บอกตรงคือเปิดแอร์อยู่นะแต่ว่าเข้าใจไหมคือแอร์มันร้อนไปนิดนึงพี่ปรับลงมานิดนึงปรับความเย็นเพิ่มขึ้นนิดนึงมันฮ้อนมันฮ้อน โอเคระหว่างนี้น้องอานนท์ก็ถามว่าอาจจะได้ออนไลน์ได้ด้วยได้ครับผมมันมีโหมดออนไลน์ในเกมมันด้วยครับผมภาค2กับภาค3มีครับผม นะ หนุกนะจะบอกไว้ก่อนหนุกนะยิงกันมันชิบหายเลยภาคพี่เคยเล่นแล้วมันวิ่งกันวิ่งคือมันเจ๋งที่มันไต่กำแพงต่อยกันได้ด้วยต่อยกำแพงยิงกันได้มันเลยเท่มากบอกไว้ก่อน นี่ป่ะทางนี้ป่ะวะ ขึ้นลิฟต์เออใช่เราขึ้นลิฟต์ก็ได้
What are you looking for?
นะ ดอกไม้มาเยอะเลยขอบคุณครับผมนะ อย่าลืมนะน้องๆสามารถกดของขวัญให้ได้ด้วยครับผม ของขวัญอย่าลืมด้วยของขวัญ เออปักเกอร์เข้ามาดีมาก อย่างนี้ว่าคือของคือกดของขวัญมันกดของขวัญมันช่วยพี่ได้มากกว่าไงมันเป็นการสนับสนุนพี่ได้มากกว่าแล้วก็ทำให้แบบว่ามีพี่มีเงินไปซื้อเกมใหม่ๆให้น้องดูน้องอยากดูเกมอะไรน้องบอกมาเลยจริงๆนะ อุ้ย ยศมึงยานะมึงยานะเออตีปาร์เกอร์ไปดีมากนั่นแหละสแกนกรรมก่อนอย่าพึ่ง 8% เฮ้บ ดีมากตีปาร์เกอร์ไป <laughs> ให้มันตีปาร์เกอร์ไปดีมาก อ๋อที่เราขึ้นมาแล้วเจอเจ๊ใช่ไหม จะเจออีกไหมเนี่ยเจ๊เรเชลเนี่ย